สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าแห้งกร้าน มีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใส หรือใครที่แพ้แสงแดดมาไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะสำหรับส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นว่านหางจระเข้สำหรับสูตรนี้นะคะ แม่นายจะแนะนำให้ใช้เป็นว่านหางจระเข้สดนะคะ เพราะว่าตัวว่านหางจระเข้เขาจะช่วยเรื่องการสมานแผลได้ดีนะคะ เช่นใครที่แพ้แสงแดดมาหรือว่ามีผิวอักเสบสำหรับว่านหางจระเข้เขาจะช่วยเรื่องต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และเขาจะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างธรรมชาติด้วยค่ะเสร็จเรียบร้อยเราก็นำมาปอกเปลือกนะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้ไข่ขาวนะคะสำหรับไข่ขาวเขาจะมีโปรตีนที่สำหรับบำรุงผิวนะคะ จะช่วยเรื่องยกกระชับผิวและเขามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และเขาจะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนเราด้วยนะคะนี่นะคะเราแยกไข่ขาวออกมาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ไข่ขาวประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะพอนะคะ ไม่ต้องใช้ไข่ขาวทั้งหมดนะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมะนาวนะคะ สามารถใช้เป็นน้ำมะนาว น้ำมะเขือเทศ หรือวิตามินซีก็ได้นะคะ ใช้น้ำมะนาวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใครที่แพ้น้ำมะนาวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็น baby oil ลงไปนะคะ สามารถใช้เป็น baby oil น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาค่ะ ใช้ประมาณ 1 ช้อนชา นี่นะคะ เดี๋ยวเรานำไปปั่นกันเลยค่ะนี่นะคะเราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถหากระปุกมาเก็บไว้ได้เลยนะคะ วิธีเก็บก็คือปิดฝาให้สนิทแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะที่ใช้นะคะสามารถตักมาใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเสียง่ายนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถหาเวลาว่างมาทำได้เลยนะคะ นำเนื้อครีมมาทาที่ผิวได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นหรือว่ารอยตีนกาเยอะๆนะคะ แม่นายแนะนำให้ทาทับ2รอบนะคะ 2-3 รอบนะคะ เวลาทาทับอะค่ะให้เว้นระยะสมมติว่าเราทาให้ทั่วใบหน้า1รอบแล้วนะคะ พักทิ้งไว้ประมาณสัก1นาทีแล้วก็ทาทับอีก1รอบนะคะ สำหรับสูตรนี้สามารถทาได้ทั้งใบหน้าและลำคอได้เลยนะคะ ให้มาร์กทิ้งไว้ประมาณ 20-25 นาที หรือจนกว่าตัวมาร์กจะแห้งนะคะสำหรับใครที่มีริ้วรอยเยอะๆนะคะ แม่นายแนะนำให้ทาทับประมาณสัก 2-3 ครั้งค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้วันเว้นวันหรือทุกวันก็ได้นะคะ ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำความเห็นผลเขาก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะและสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ